สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผู้ท้าทายชุดที่ 6 กันนะครับทุกคนครับ ตัวต่อไปที่เราจะจัดการก็คือเจ้า เห็ดนะทุกคนนะเห็ดไก่นะครับทุกคนครับเขาบอกว่าให้เราชนะเห็ดไก่นะครับที่อยู่ในสภาวะหมดเรี่ยวแรงนะครับหมายความว่าเราต้องเติมสายฟ้านะครับทุกคนครับและเติมพืชนะครับใส่ตัวเห็ดตัวนี้นะครับเยอะๆแล้วก็ให้มันแบบแปลงร่างเป็น berserk นะทุกคนนะเสร็จแล้วพอมันใช้พลังหมดมันก็จะเหนื่อยแล้วก็มันก็จะนอนนะครับทุกคนครับและเราก็ให้ค่ามันตอนที่มันนอนนะครับทุกคนครับเราก็จะได้ความสำเร็จนี้เนาะทุกคนเนาะ อันที่2ก็คือจัดการลูกมันนะครับ6ตัวนะครับทุกคนครับ โดยการเผาไฟนะทุกคนนะในการท้าทาย1ครั้งต้องจัดการให้ได้6ตัวนะครับหมายความว่า ปล่อยให้มันเรียกลูกออกมาเยอะๆนะทุกคนนะแล้วเราก็เอาไฟเผานะครับฆ่าลูกมันนะครับด้วยไฟเท่านั้นนะทุกคนนะให้ครบนะครับ6ตัวนะทุกคนนะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพี่ก็เอาโคชิดะปลอมมานะครับทุกคนครับ แล้วก็มีนางเอกแล้วก็มีสายฟ้าชิโนบุนะทุกคนนะดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ จริงๆตัวนี้ไม่ต้องใช้เวนติ แต่ใช้เวนติก็ดีมันจะได้เผาไฟ ไอ้พวกลูกมันได้นะครับ มาถึงเราจะเริ่มจากการเผาไฟมันก่อนเลยนะครับทุกคนครับเลี้ยงเวลาไว้ นี่ครับทุกคนครับ เลี้ยงเวลาไว้แล้วก็ตอดมันไปด้วยนะครับทุกคนครับตอดไปด้วย
起风了，
ฉีฟงล่ะ
鱼雷，
ชี้ไหลครับทุกคนครับ ก็ตอดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับมันก็จะพ่นอะไรออกมาก็ นิดๆหน่อยๆมันก็โดนไฟเผาหมดนะทุกคนนะ
好好站稳了。
<laughs> แล้วก็เติมไปเติมเข้าไปนะครับทุกคนครับ ตุ้มเติมไฟเข้าไปก่อนอันนี้คือยังไม่ให้มันสตันนะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะตีแรงนะครับเราก็แบบ เลี้ยงมันไปได้ก็เลี้ยงไปก่อนนะครับตอนนี้มันปล่อยสปอร์ออกมานะครับทุกคนครับ จังหวะนี้นะครับทุกคนครับมันได้พลังงานไปครึ่งหลอดนะแต่เดี๋ยวมันโดนพี่เผาไฟเห็นไหมทุกคนหลอดพลังงานมันจะหายไปครับเนี่ยมันจะกลับมาเป็นตัวดำนึงก็ตีเบาเหมือนเดิมนะครับ มันก็ยังโยนแบบ โยนไข่อยู่นะทุกคนนะโยนไข่อยู่อ๋อเวลามันโยนไข่อย่าทำลายมันจะออกมาเป็นลูกมันครับทุกคนครับโอเค เข้าใจละ <coughs> จุดไฟเผาไข่ครับทุกคนไอเผาลูกมันครับทุกคนครับ
别想逃开哦，
นี่แน่
在这儿哟。
นี่ครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็อันติ ถ้ามันโยนไข่ออกมาอย่าตีนะทุกคนนะอย่าตีไข่มันนะครับทุกคนครับ เติมสายฟ้าฮิวเพื่อนหน่อย จุดไฟโยนแล้วครับทุกคนครับโยนละโยนละ จึ๊บนะแล้วก็รอครับทุกคนครับรอให้มันออกมาเป็นลูกมันครับ เรียบร้อยครับ พอเสร็จแล้วนะทุกคนนะเราก็เติมไฟครับทุกคนครับเติมไฟ เสร็จแล้วก็เวนติครับทุกคนครับเหมือนเดิมครับ ดูดเข้าไป อันติครับทุกคนครับเนี่ย เจอไฟเผาเข้าไปรัวๆแบบนี้ครับทุกคนครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตีด้วยไฟตีด้วยไฟ ตีด้วยลมและไฟ เรียบร้อยครับได้มาละกลิ่นเห็ดไหม้ยามเช้านะครับทุกคนครับแต่ว่ามันแค่จะตายนะต้องระวังด้วย นี่ได้มาแล้วนะทุกคนนะจัดการลูกมัน6ตัวนะครับทุกคนครับ ก็เอาไฟเผานะทุกคนนะ ต่อไปทีนี้ก็ทำลายได้ละไม่จำเป็นต้องเลี้ยงไว้ละ ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงไว้ละ คราวนี้เราจะรอนะครับทุกคนครับให้มัน berserk นะทุกคนนะโดยการ เติมพลังให้มันนะครับทุกคนครับ หรือถ้าเราไม่เติมก็ได้เดี๋ยวมันจะเติมตัวเองเห็นไหมทุกคนมันก็จะเริ่มแบบไล่พืชออกมานะครับทุกคนครับ มันก็จะเริ่มไล่พืชออกมา แต่ว่าไอ้พวกลูกมันนี่ก็ น่ารำคาญพอสมควรอยู่นะจัดการลูกมันก่อนครับทุกคนครับ
别想逃开哦，留意脚下。
แต่มันก็โดนไฟเข้าไปอีกเดี๋ยวมันก็ตุยอีก เดี๋ยวมันก็โดน
灵草结环。
ไฟตุย เอาละครับทุกคนครับ มันไล่พืชออกมาแล้วนะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาครึ่งขีดนะครับทุกคนครับบอกเลย แต่ว่ามันดันติดไฟ เฮ้ยเอาพอจะหมดแล้วมันจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วมันแบบ มันปล่อยไข่ไปแบบไกลมาก
好好站稳了。
เราก็ไม่อยากจะแบบ ตีไข่มันเท่าไหร่นะครับเอาไฟฟ้าช็อตมันนะครับทุกคนครับอ่ะเอาไฟฟ้าช็อตมันเห็นไหมแล้วก็เอาพืชแปะด้วย แบบนี้ดีกว่าครับมันแบบมันไล่พืชช้าเราพืชแปะมันเลยครับทุกคนครับแล้วก็ไฟฟ้าช็อตไปเลยครับเนี่ยเดี๋ยวให้มันแบบ แปลงร่างนะครับตอนนี้เลือดมันก็เหลือน้อยละถ้ามันแบบ เดี๋ยวมันตุยเย่ที่เดี๋ยวมันล้มทีเดียวมันก็ตุยเย่แล้วครับเนี่ยหลบไว้นะครับทุกคนครับหลบไว้ตอนนี้มัน berserk แล้วนะครับทุกคนครับเนี่ยพอมันร่วงแล้วเราก็จัดการครับทุกคนครับจัดการเลยอย่างรวดเร็วครับทุกคนครับ ปุ้มเข้าให้นะครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับไปต่อไม่ไหวแล้วนะทุกคนนะ ก็เป็นวิธีการทำความสำเร็จในการตีไก่ ทีเดียวนะครับให้ได้2ความสำเร็จเลยนะทุกคนนะก็คือ อันดับแรกนะครับทุกคนครับเอาไฟเผาลูกนะครับเวลามันปล่อยไข่ออกมารอให้มันฟักออกมาเป็นตัวครับมันจะกลายเป็นเห็ดเล็กนะทุกคนนะทีละ3ลูกแล้วก็เผามันนะทุกคนนะเผามันนะครับส่วน อีกอันหนึ่งนะครับทุกคนครับก็คือ เราทำให้มันติดสายฟ้าหรือว่าติดพืชนะครับ มันก็จะทำให้มันเข้าสู่สถานะ berserk เร็วขึ้นนะทุกคนนะพอมันล้ม นะครับทุกคนครับแล้วมันนอนพักนะทุกคนนะให้เราฆ่ามันตอนนั้นนะครับ ก็จะทำให้เราได้ รับ achievement นี้นะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ